พูดถึงระเบียบวินัยเนี่ย มีกันทุกที่เลย
ครับ
ที่มีปัญหาระเบียบวินัยของนักกีฬาเป็นปัญหาใหญ่เลยสำหรับแคมป์ต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
โค้ชธรเนี่ยมีมีวิธีการจัดการยังไงเกี่ยวกับระเบียบวินัยกับนักเตะที่นอกลู่นอกทางเรื่องยาเสพติดบ้างเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ้างโค้ชธรมีวิธีจัดการยังไงครับ
ครับ ก็เราก็มีมีวิธีการของเรา เรามีกฎระเบียบของเรานะครับ เด็กที่เข้ามาเนี่ย เรามีสัญญานะครับสัญญาผูกขาดอยู่แล้ว
ครับ มีการเซ็นสัญญา
อ่า มีเซ็นสัญญา
ครับ
นะครับ ใครผิดระเบียบ ใครมีผิดกฎระเบียบเนี้ย เราก็มีสัญญาที่เฮ้ยเราร่างไว้ได้อยู่แล้วนะครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กที่มาอยู่ในเนี้ยนะครับ หนึ่งเรามีการประเมิน
อืม
ทุกปี
มีการประเมินทุกปี
ทุกปีมีการประเมิน
เหมือนลีกอาชีพเลย
ใช่ครับ มีประเมินไม่ใช่ว่าประเมินเรื่องฟุตบอลอย่างเดียว เรื่องระเบียบวินัยในในเรื่อง
นอกสนามด้วย
นอกสนามด้วย เรื่องเรียนด้วย
อ๋อครับครับ
มันจะมีสองส่วนด้วยกันนะครับ ทั้งในโรงเรียนแล้วก็
ครับ
ฟุตบอล
นักฟุตบอล
นะเอามาเอามาประกบกัน
อืมประเมินดู
นะประเมินกันปีต่อปี เพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ย เราก็จะประเมินออก
อืมไม่ทำมุกเขาเก่งไม่เสียดายฮะ
ก็คือเราต้องต้องทำ
ทำตามระบบทำตามมาตรฐาน
ใช่ครับ คือ แต่เราก็มีวิธีการดูแลนักเตะที่เก่งๆนะ
อืม
เพราะฉะนั้น ที่เนี่ยนะใครที่มีมีแววที่ ที่มีแววที่จะสร้างมูลค่าให้กับ สโมสรหรือโรงเรียนได้เนี่ย
อ่าใช่คือฉายแววแหละ
อ่าเราก็จะ เข้าไปดูแลเขาเป็นพิเศษ
ครับ
เข้าไปพูดคุยให้เขาให้
ครับ อืม
เข้าใจแนวทางในการ การใช้ชีวิตอยู่ในระเบียบวินัย
ครับ
เขาจะมีอนาคตที่ดี
อืมครับ
อันตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าไปคุยกับเด็กๆ ไอ้คนไหนที่มันมันกำลังหลุดวงโคจร
ครับ
เราก็ต้องเข้าไป
อืม
พูดคุย
คุยเขา
ต้องเข้าไปให้ถึงเขา
ก็คือเหมือนก็เข้าไปตัวตัวเลยไปคุยเลยอ๋อ
ตัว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 เลยเพราะฉะนั้นมันมันจะมีสองเคส
ครับ
เคสที่เด็กที่กำลัง กำลังหลุดวงโคจรกับเด็กกำลังที่จะ
ดูวงการ
พัฒนาขึ้นไปต่อยอดไป
พัฒนาขึ้น
เพราะฉะนั้นสองสองจุดเนี้ยเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
อืม
ไม่แต่ไอ้ตรงตรงกลางเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการใส่ใจเราก็ต้องดูดูว่าไอ้ไอ้ข้างล่างเนี่ยกำลังหลุดวงโคจรเราก็ต้องเข้าไปพูดคุยเข้าไป
อืม คุยกับเขา
ทำความเข้าใจเขา
อืมไม่ได้ปล่อยแล้วปละละเลย
ว่ายังไง อ่าไม่ใช่ปล่อยไปละเลยใช่ครับ
คุณอยู่ก็ได้ก็อยู่ไม่อยู่ได้ก็ไปอย่างนี้คือเราต้องคุยกับเขา
ใช่ต้องคุยกับเขา แล้วก็หนึ่งสิ่งสำคัญเลยคือหนึ่งผู้ปกครอง
อ๋อ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่
เขาก็ต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยต้องรับรู้กับเขาด้วย ต้องรับรู้กับเราด้วย
อืม ไม่ใช่ว่าเอามาลูกมาทิ้งแล้วปล่อยไปเลย
ใช่ไม่ใช่
เอ่อคุณดูแลไปเลยโค้ชดูแลฉันไม่สนใจแล้วทำแต่งานส่งเงินมาให้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
คือเราต้องจับผู้ปกครองมาคุยด้วย
ใช่ใช่เราต้องเด็ดขาด
ครับ
คนไหนที่มันกำลังหลุดวงจรเรียกผู้ปกครองมาหนึ่งสองถ้าสองสามก็ต้องคุณต้องไปแล้ว
อืม
แต่ผู้ปกครองต้องรับรู้ด้วย
ตั้งแต่หนึ่งแล้ว
ใช่หนึ่งแล้ว
อ่าลูกคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่าอ่าต้องรับรู้แล้วสองโอเคมาแล้วเซ็นมาดูว่าเฮ้ยสามเนี่ยคุณต้องต้องไปแล้วนะอะไรเงี้ย
อื ม
เออ
โอ้นี่คือการแบบวางระบบ
ใช่ครับ
ชัดเจนมาก
ชัดเจนชัดเจน